สวัสดีครับผม อยู่กับผมในเกม Gangstar vegas ก็คลิปนี้ก็อยู่กับอีเวนต์เอเลี่ยนเดิมๆครับผม เอเลี่ยนบุก ก็ของรางวัลอันดับ top หนึ่งถึงยี่สิบ ก็เป็นชุดหุ่น ออ ที โอ เอ็กซ์ รุ่นรุ่นเท่าไหร่ไม่รู้ เลเวลสอง แล้วก็ top ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ก็เป็นแบบรุ่นธรรมดากากๆ แล้วก็เจ็ตเขาเรียกว่าอะไรอะ jetpack เออ เรียกว่า jetpack เป็นรางวัลที่ top เจ็ดสิบเอ็ดถึงสามร้อยจัดนะ ก็ไปไปดูกันดีกว่า เรียบร้อยครับ เรียบร้อย จบเว็บเลข จบเรียบร้อยแล้ว เนี่ยต้องใช้ อาร์ พี จี ยิงรถถัง ก็นะ สูตรผมที่เคยบอกไว้แล้ว ให้ยิงแต่รถถัง รอรถถังมาแล้วก็ยิง แล้วก็ให้มันระเบิดบึ้มไปเอง นะแล้วเราก็รอต่อ โคตรชิลเลย โอเคครับ ก็ถ้าดูเวลาแล้วถึงเวลาที่มันเหมาะสมแล้วคุณก็ ยิงไอ้พวกลูกกระจอกซะ มันจะได้จบเวฟไป ได้สองร้อยสิบแปด ใกล้แล้วครับ ใกล้จบแล้ว อ้าว โดนได้ไงวะ คิดว่าหนีรอดแล้วเนี่ย ระเบิดมันแรงจังเลย <laughs> เรียบ เรียบร้อยครับ จบไปแล้วอย่างสวยงาม ก็นะ ได้คะแนนไปอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่ อยู่ในระดับกลางๆนะครับผม แต่ถ้าจะให้ดีจริงๆต้องได้ ต้องได้คะแนน สี่ร้อย ก็คือต้องฆ่าได้เงินเอเลี่ยนอ่ะ สี่ร้อย ต่อครั้งหนึ่ง จะถือว่าดีมาก แต่ผมเล่นได้แค่ สามร้อยสี่สิบแปด ก็โอเคแล้วครับผม โหกระสุนทั้งหมดสามแสนเลยเหรอ เล่นแค่รอบเดียวก็เสียตังค์สามแสนแล้ว โคตรแพง กล่องพยาบาลอีกสี่หมื่นโคตรเลยจริงๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้สำหรับการเล่นอีเวนต์เอเลี่ยน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดถูกใจคลิป แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Channel SAKDA TV ด้วยครับผม ก็ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหน ก็ต้องขอ ไม่ว่าจะเป็นอาการแหลกเสียงผมกระตุกหรืออะไรต่างๆ ที่ผิดพลาดต้องขออภัยด้วย ก็ เอ่อช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยจริงๆเลย มีงานเยอะ ก็ไปแล้วขอบขอขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปทุกคนเลยนะครับผม ที่ยังติดตามผมมาโดยตลอดตั้งเริ่มนะครับผม ต้องขอบคุณจริงๆเลย ก็ไปละ บายบาย